ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ตำนานเรือเชื่อแมนยูคือบ้านใหม่ที่เหมาะกับทางแฮร์รี่เคนมากที่สุดแล้ว โดยการที่ทางโจลีออนเรสคอตนะฮะอดีตแข้งดังทัพเรือใบสีฟ้ายืนยันแล้วว่าแมนยูคือสโมสรใหม่ที่เหมาะสมกับทางแฮร์รี่เคนมากที่สุดหากคิดจะย้ายออกจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแมนซิตี้จะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ช่วงซัมเมอร์นี้ และนั่นอาจจะส่งผลให้แฮร์รี่เคนต้องคิดหนักเกี่ยวกับอนาคตของตนเองเพราะหมดสิทธิ์ย้ายซบทีมที่วาดฝันไว้ซะแล้ว คำถามคือแล้วทีมไหนล่ะครับที่ยังเหลืออยู่และเหมาะสมกับเขามากที่สุด ส่วนตัวผมมองว่ามีแค่แมนยูเท่านั้นแหละครับ เคนจะพยายามผลักดันตนเองให้ได้ย้ายไปอย่างแน่นอน แม้ว่าทางสเปอร์นั้นไม่อยากจะขายก็ตามทีโดยคอลูกหนังทั้งโลกรู้เหมือนกันหมดนั่นแหละครับว่าเคนอยากจะย้ายออกจากทางสเปอร์เพื่อจะไปคว้าแชมป์กับทีมอื่นมากขนาดไหน และหากมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกต่อไป มันคือรถด่วนขบวนสุดท้ายจริงๆนะ ขณะที่แมนยูเองกำลังผิดหวังจากการคว้าแชมป์มานานหลายฤดูกาล แต่ด้วยศักดิ์ศรีและนั้นมันยังคงเป็นเป้าหมายหลักสำหรับพวกเขาอยู่ดี และส่วนตัวแล้วผมมองว่าอย่างน้อยก็มีภาษีดีกว่าสเปอร์หลายเท่าตัวก็แล้วกัน เมื่อคุณมองไปที่ทางสเปอร์ต่อให้สามารถเข้ารอบลึกๆของฟุตบอลถ้วยได้ แต่ผมกลับจินตนาการภาพที่เขาฉลองถ้วยแชมป์ไม่ออกเลย ตรงกันข้ามกับทางแมนยูนะ ที่รู้สึกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้จริงๆ แม้จะยังทำพลาดอยู่เรื่อยๆก็ตามทีฉะนั้นต่อให้มีทีมใหญ่ๆจากทั่วทั้งโลกพยายามติดต่อขอซื้อเคนในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เชื่อเถอะนะว่าแมนยูนี่แหละครับเหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เทนฮากและก็พอชแมนยูตัดสินใจแล้วคนที่ควรจะดึงมาคุมทัพทีมมากที่สุดในครั้งนี้ โดยทางแมนยูตัดสินใจแล้วนะฮะว่าคนที่พวกเขาจะดึงมาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ให้ได้มากที่สุดก็คือเอริกเทนฮากโดยพวกเขานั้นทำการประเมินข้อมูลและก็รายละเอียดต่างๆมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว ตามการเปิดเผยของสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษ โดยแมนยูยกให้เอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเป็นตัวเลือกอันดับแรกที่พวกเขาจะดึงเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจากฤดูกาลนี้ ตามการรายงานของสื่อจอมแฉ สื่อของผู้ดีอังกฤษ โดยกระทั่งล่าสุดเนี่ยสื่อจอมแฉก็บอกว่าหลังจากนี้ที่แมนยูจะพิจารณาข้อมูลและก็รายละเอียดต่างๆเป็นเวลาหลายสัปดาห์นั้นๆพวกเขาก็มองว่าเทนฮากคือคนที่น่าจะเข้ากับตำแหน่งนี้มากที่สุดเพราะเจ้าตัวน่าจะเหมาะกับการคุมทีมระยะยาวที่กินเวลานานอย่างน้อย 5 ปีรวมถึงน่าจะนำทีมกลับไปมีผลงานที่ดีทั้งกับการเล่นในอังกฤษและก็ระดับทวีปยุโรปได้โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมมาว่าแมนยูนั้นอยากประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ให้ทันก่อนจบฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไปเพื่อที่คนคนนั้นจะได้มีเวลาเตรียมทีมและทำการเสริมทัพตามความต้องการมากพอในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ศึกใหญ่นะเนี่ยแมนยูฟัดมาดริดแย่งลายเซ็นสตาร์เซเรียอา โดยแมนยูตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของเมนรีเดมราของหลังทีมชาติตุรกีของจูเวนตุสที่ปล่อยให้อตาลันตายืมตัวไปใช้งานทว่างานนี้ไม่ง่ายนะเพราะทีมอย่างทางมาดริดอยากได้เช่นเดียวกันจากการรายงานของ teamtalk.com เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับทางเมรีเดมิรานนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังของเวทีเซเรียอาอิตาลีที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างดีทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นที่สนใจของทีมยักษ์ใหญ่อีกหลายทีมทว่าทีมให้ความสนใจอย่างจริงจังในตอนนี้แมนยูกับทางมาดริดนั่นเองแน่นอนว่าแมนยูอยากได้กองหลังรายใหม่เข้าไปช่วยลุยฟุตบอลนะฮะในฤดูกาลหน้าอยู่แล้วเพราะว่าทางเซนเตอร์แบ็กที่มีอยู่อย่างทางฟิลโจนเอริกบายี่หรือว่าอักเซลโตเซเบ้น่าจะได้ย้ายออกหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน ทั้งนี้แม้ว่าทางอตาลันตาเองจะมีโควต้าได้สิทธิ์ซื้อกองหลังเตอร์กิสก่อนทีมอื่นเขาทว่าหากแมนยูกับทางเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆก็ไม่แน่มาว่าทางเมรีเดมิรันอาจจะอยากลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนอกจากทางอิตาลีดูว่างก็ได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอแนะแข้งลีดย้ายทีมยกระดับฝีเท้าหลังตกเป็นเป้าลิเวอร์พูลและก็แมนยู โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะตำนานดาวเตะของทางแมนยูเชื่อว่าทางราฟินญาจะสามารถยกระดับฝีเท้าของตนเองได้หากย้ายออกจากทางลีดในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกและก็ยุโรปตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยแข้งชาวบราซิเลียนกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมยุงทองหลังจากที่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี 2020 โดยซีซั่นนี้ยิงไปแล้วถึง 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และก็มีข่าวกับทางลิเวอร์พูลแมนยูและก็บาร์เซโลนาอย่างต่อเนื่องโดยมีความเป็นไปได้ที่ทางราฟินญาจะย้ายออกจากทีมเอลแลนโรดด้วยค่าตัวประมาณ 25 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางเฟอร์ดินานด์เองก็ได้กล่าวยกย่องฝีเท้าของแข้งรายนี้และเชื่อว่าจะสามารถยกระดับฝีเท้าหากได้เล่นกับทีมชั้นนำในยุโรปในครั้งนี้ ใช่เลยนะผมชอบเขาเป็นอย่างมากผมชอบราฟินญาผมชอบการเล่นของเขาผมคิดว่าซีซั่นนี้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่สามารถใช้ชี้เป็นชี้ตายให้กับทางลีดได้เลยนะแต่ถ้าเขาย้ายไปเล่นกับทางทีมที่ใหญ่กว่าเขาก็อาจจะยกระดับตนเองขึ้นมาได้อีกครั้งผมคิดว่าเขายังมีของดีอีกมากมายเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจโดยเฉพาะกับค่าเงินตัวเลข 25 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะทุกวันนี้มันเป็นราคาที่ถูกเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับฝีเท้าของเขาในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สาริกาดงเล็งเกป้าหรือดิโน่มือหนึ่งซีซั่นหน้าดีนะ โดยนิวคาสเซิลมองหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่สำหรับทางซีซั่นหน้าโดยเล็งไปที่เกป้าอาริสบารากา ของทางเชลซีหรือดีนแฮนเดอร์สันของทางแมนยูกันแน่ในครั้งนี้ ซึ่งทางเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานมาว่านิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวต้องการผู้รักษาประตูฝีไม้ลายมือดีเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แห่งถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คสำหรับฤดูกาล 2022 โดยก่อนหน้านี้ทางนิวคาสเซิลเคยเป็นข่าวกับทางเกป้ามาแล้วเช่นเดียวกับทางแฮนเดอร์สันแต่ภายหลังเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในความพยายามคว้าตัวเมื่อช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยอย่างไรก็ตามสาริกาดงจะกลับมาทาบทามทั้งสองคนกันอีกครั้งเมื่อถึงตลาดซัมเมอร์นี้และดูมีแนวโน้มอยู่ไม่ใช่น้อยเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของทั้งคู่นะกับต้นสังกัดในรายการนี้ โดยรายการนี้นิวคาสเซิลเองใช้งานผู้รักษาประตูไปถึง3คนคือมาร์ตินดูบาราฟกาคนที่ได้ลงเฝ้าเสามากที่สุดแล้ว 18 เกมตามมาด้วยคาลดาโรลงเล่นทั้งหมด 8 เกมและก็เฟรดดี้บูดแมนที่ปล่อยยืมตัวไปแล้วลงเล่นทั้งหมด 5 เกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช่างกล้ามากเลยนะสื่อแฉกุนซือฝีมือดีลีกสเปนปัดคำเชิญนั่งกุนซือแมนยูจากทางป๋าเฟอร์กี้ในครั้งนี้ โดยมีการรายงานมาว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันส่งคนไปเชิญกุนซือฝีมือดีจากทางลีกสเปนมานั่งกุนซือปีศาจแดงตั้งแต่ถูกกลับปฏิเสธไม่เป็นท่านะ โดยเดอะมิเรอร์สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าชาบีเอร์นันเดสกุนซือคนปัจจุบันของบาร์เซโลนาเคยปฏิเสธคำเชื้อเชิญให้มาเป็นกุนซือของปีศาจแดงแมนยูจากทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของทีม โดยในช่วงที่ทางนารุอมโอเรกุนโซชานะฮะถูกปีศาจแดงปลดออกจากตำแหน่งทางฝั่งของทางชาบียังคงคุมทีมในลีกกาตาร์และกำลังได้รับความสนใจจากทางบาร์เซโลนาต้นสังกัดเก่าของเขาเป็นอย่างมากซึ่งทางชาบีได้เล่าว่าปีศาจแดงส่งคนมาดูฟอร์มของเขาและได้พูดคุยถึงการเชิญไปรับงานกุนซือที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เจ้าตัวนั้นตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็วและก็ยังแจ้งอีกว่าบาร์เซโลนาคือจุดหมายเดียวที่เจ้าตัวนั้นกลับไปนั่งกุนซือ โดยแมนยูเนี่ยติดตามใกล้ชิดกับผมอยู่ช่วงหนึ่งคนของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาถามผมแต่ว่าผมกลับตอบไปอย่างรวดเร็วผมโฟกัสที่บาร์เซโลนาผมอยากกลับไปที่นั่นแฟนๆที่นั่นรอผมอยู่หลายคนบอกว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่พิเศษเป็นอย่างมากอนาคตอาจจะได้เห็นผมในเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ผมมีประสบการณ์มากกว่านี้ ปัจจุบันชาบีเอร์นันเดสได้คุมทัพอาซูกราน่าสมใจอยากและผลงานที่ของทีมก็เริ่มดีวันดีคืนนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็คุมทีมมาแล้วถึง 25 เกมชนะไปทั้งหมด 14 นัดเสมอ 7 และก็แพ้ไปเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ